สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องค่ะวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบนะคะ ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่สองก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ วันที่สองนะคะ จะให้เด่นรอบเช้าหกและห้าเด่นรอบบ่ายหนึ่งและศูนย์รอบเช้ามาเจ็ด เก้า สี่ ห้า ห้านะคะ ทุกคนห้ามาสองเด้งพี่น้องค่ะ คู่ห้าห้าเจไม่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้องรอบบ่ายนะคะจะให้เด่นหนึ่งและศูนย์มาหกหนึ่งเก้าสองสามเด่นมาหนึ่งคู่หนึ่งเก้าเจไม่ได้จับให้พี่น้องสายวิ่งสายลูดมาหนึ่งนะคะวันนี้เลขเด่นประจำวันเข้าไหม รอบเช้าหลุดรอบบ่ายมาสองนะคะรอบเช้าเจ็ดมาหลักร้อยเนาะค่ะทุกคน เอาไปลุ้นต่อวันที่สามค่ะพี่น้องวันที่สาม ถ้าท่านชอบก็ขอให้ท่านโชคดีนะคะถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะทุกคน วันที่สามจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เลขเก้าและเลขแปด มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสี่ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้านะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้า ศูนย์ค่ะศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าแปด เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม ประมาณนี้ค่ะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านค่ะวันนี้เลขเก้าเบิ้ลนะคะทุกคนถ้าท่านชอบเบิ้ลเก้าเก้าก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน เก้าแปดศูนย์เก้าค่ะเก้าเก้า เก้าศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายนะคะศูนย์แปด เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าแปดนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้ใจจะพาทุกท่านมาดูเลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เลขเด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ สี่คู่นะคะ เลขเด่นประจำวัน วันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะทุกท่าน หนึ่งกับหกสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกท่านค่ะรอบเช้าเด่นอยู่ที่เก้าและแปดเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นเก้าหนึ่งเก้าหกไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน แปดค่ะแปดหนึ่งแปดหก ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและหนึ่งกับหกเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์หกนะคะบ่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้อง เก้าค่ะเก้าหนึ่งเก้าหก ประมาณนี้นะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะทุกท่านค่ะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่า ถ้าท่านชอบท่านสามารถตามได้นะคะถ้าท่านไม่ชอบท่านเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้ เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเข่ามีหลุดทุกเมื่อเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่มักพี่น้องจับคู่ไม่ได้เลยตามความมักความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานกันสุขูสุขคนได้จากพี่น้อง สวัสดีค่ะ